สวัสดีครับ พบกับเอโขไทยนะครับ กับรายการ จิบกาแฟคุยดาบ วันนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สามสิบ กว่าๆแล้วนะครับ ก็วันนี้ เป็นชื่อตอนว่าดาบพ่อค้า ดาบยุคพ่อค้าวัวต่างนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนเราจะไปคุยไปชมดาบกันเนี่ยก็ อย่างที่เคยบอกเนาะรายการจิบกาแฟคุยดาบก็ เป็นคอนเซปต์ คุยนะครับ ไม่ได้มีคอนเทนต์ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรให้น่าสนใจเยอะนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะครับ ก็ เป็นสไตล์หยิบดาบขึ้นมา ถือว่าโชว์ดาบแล้วกัน เอาดาบมาให้ชมแล้วกันไม่ใช่โชว์นะครับ ก็เอาดาบลักษณะต่างๆที่ว่าดูน่าสนใจเอามาให้ชมนะครับ ก็เป็นรายการที่ พูดคุยไปแล้วก็ ให้ชมดาบไปได้ความรู้บ้างนะครับ ก็ต้องเอาไปต่อยอดกันเองนะครับ อ่าทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเราเรื่อง อ่าดาบยุคพ่อค้าวัวต่างนะครับ พ่อค้าวัวต่างนี่คืออะไรนะครับ วัวต่างเนี่ย ก็คือวัวเราธรรมดานี่แหละ คือสมัยก่อนยังไม่มีรถยนต์เนี่ยเราก็จะใช้วัวในการเดินทางนะครับ แต่ที่เขาเรียกวัวต่างก็คือว่าวัวที่เขาเทียมเกวียนแล้วก็ใช้บรรทุกสินค้านะครับ ก็จะมีทางภาคเหนือเนี่ย จะใช้วัวต่างเยอะมากนะครับ ทาง บางทีก็ค้าขายไปยังทางอีสานเลยถึงลาวนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ควายนะครับ เพราะควายเนี่ยเดินทางไกลไม่ได้ มันขี้ร้อนมันต้องอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำนะครับ คือถ้าวัวต่างเนี่ยก็เดินทางได้ประมาณวันหนึ่งก็ สิบห้าถึงยี่สิบ โลไม่เกินนี้นะครับ สินค้าที่เขาไปบรรทุกไปขายก็เป็นพวกเกลือพวก เครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ถ้าเป็นนายฮ้อยก็เป็นฝูงวัวนะครับ นายฮ้อยหนึ่งคนเนี่ย ก็จะ คุมวัว วัวนะครับสุโขทัยเรียกงัวงองัวนะครับ แต่ว่าแต่ที่เรียกที่อื่นเรียกวัวนะครับ ก็จะคุมวัวประมาณหกสิบตัวนะครับ นายฮ้อยเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีค่อนข้างมีวิชามีความสามารถ มากกว่าคนอื่นนะครับ ถ้าเป็นดาบเนี่ยก็ต้องมีเชิงดาบ มีคาถาอาคมนะครับ ที่ค่อนข้างจะ คุมคนได้ แล้วก็มีฝีมือในการป้องกันพวกโจรผู้ร้ายนะครับ เพราะว่าเดินทางสมัยก่อนเนี่ยใครเคยดูเรื่องนายฮ้อยทมิฬเนี่ยก็จะมีโจรคอยบักดักปล้นดักชิงอยู่ตลอดทางนะครับ นายฮ้อยหนึ่งคนเนี่ย ก็จะมีลูกมือหรือลูกน้องเนี่ยคือลูกน้องหนึ่งคนก็คุมงัวประมาณสิบตัวนะครับ ก็ในนายฮ้อยหนึ่งคนอาจจะ มีลูกน้องประมาณหกคนอย่างนี้ครับ แต่ว่าคาราวานหนึ่งก็อาจจะไม่ใช่มีนายฮ้อยคนเดียวอาจจะมีนายฮ้อยสองคนสามคน เพราะว่าไปเป็นกลุ่มใหญ่นะครับวัวอาจเป็น เป็นร้อยตัวอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันอยู่ในยุคไหนก็ยุคก่อนที่มีรถยนต์นะครับ ก็ถ้าตาม นักประวัติศาสตร์เขาเรียบเรียงไว้เนี่ยก็น่าจะช่วงพศสองพันสามร้อยปลายๆนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด อะไรประมาณนี้ เราคิดซะว่า สองพันสี่ร้อย ต้นๆแล้วกันจนถึง สองพันห้าร้อย ต้นๆ ก็ จำง่ายๆ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย แล้วกันเป็นยุควัวต่างนะครับ พอมีเริ่มมีรถยนต์เข้ามาทดแทนเนี่ย วัวต่างก็ เริ่ม ลดน้อยลงนะครับไม่ค่อยมีละจนทุกวันนี้ก็คือแทบจะไม่มีเหลือละก็ไม่ได้ใช้เป็นการเดินทางแล้วนอกจากจะชนบทจริงๆอาจจะยังพอมีบ้างแต่เดินทางใกล้ๆอย่างนี้นะครับ แอดมินเองนี่ก็เคยขี่นะเกวียนตอนสมัยเด็กๆไปทุ่งนาไปอะไรก็ใช้ วัวสองตัวเทียมเกวียนนะครับแล้วก็เดินทาง สนุกดีนะครับ อ่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องดาบแล้วกันเนาะเรารู้แล้วดาบยุคพ่อค้าวัวต่างเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงพศสองพันสี่ร้อย ถึงพศสองพันห้าร้อยนะครับ อ่ะก็เป็นที่มาว่า อี พี นี้ ผมเอาดาบเล่มนี้มาให้ชมนะครับ เป็นดาบที่น่าสนใจยังไงดาบเล่มนี้ อ่าก่อนอื่นดูภายนอกก่อนเลยมันเป็นดาบที่ยาวมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวัดนะ ยาวรวมอยู่นี่อ่ะ เห็นตัวเลขไหมสี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ เชือกก็เชือกใหญ่มากเชือกสวยมากผมชอบเชือกเขาเรียกเชือกอะไรอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวไปถามพ่อครูดูนะครับ ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ เอ่อ เก็บมานานมากแล้วแล้วก็บูรณะขึ้นมาอันนี้ฝัก ฝักเดิมนะอันนี้เขาบูรณะงานขึ้นมางานหวาย แล้วก็ย่างหวายมานะครับก็จะดูเป็นเก่าๆอย่างนี้ เพื่อรักษาอายุหวายนะเนี่ยสวยมากนะครับอันนี้บูรณะโดยพ่อครูโอพรชัยตุ้ยดงนะครับเป็นพ่อครูที่ผมนับถือมากก็เป็นอาจารย์ผมนั่นแหละนะครับ อ่า อันนี้ก็ด้ามก็นี่เป็นทองแดงนะนะครับทองแดงรมดำ ท้ายก็เป็นทองแดงนะครับ เชือกก็ใหญ่ๆอ่าทีนี้เรามาดูใบดาบกัน อ่าเมื่อกี้ลืมวัดด้ามให้ดู ด้ามยาวมากนะครับด้ามยาวสิบห้านิ้วครึ่งอ่า มาดูว่าแล้วมันเด็ดยังไงเล่มนี้ นี่เป็นใบดาบที่สวยมากนะครับ อันนี้เราเรียกทรงปลายตัดนะเป็นดาบปลายตัด
เดี๋ยวเขาจะไปไหน
สวยมากครับ
ให้ทำอะไรไม่ทำอ่ะ
อ่านี่ อ่ามาดูใบความยาวใบนะครับ โอ้ ตอนแรกผมคิดว่ายี่สิบสามนิ้วเนี่ย นี่ครับใบยาว เออหันยังไงถึงจะเห็นอ่ายี่สิบสามนิ้วครึ่งนะครับ เป็นปลายตัด ที่ยาวมาก ปลายใบก็ประมาณเกือบ สามนิ้วเอ้ยสามนิ้วครึ่งสามนิ้วเกือบสี่นิ้วครับ ถือเป็นปลายตัดที่ยาวมากนะครับเดี๋ยวดูใบทรงใบสวยมาก อ่าให้ดูแล้วก็ผมจะคุยให้ฟังไปเรื่อยๆเนาะอ่านี่ อันนี้ผมยังขัดไปดีนะเพราะเดี๋ยวจะส่งหลุบเงินมีลายด้วยนะครับมีตอกลายอยู่นะครับ เดินล่องเลือดคู่ อันนี้มันอาจจะมืดมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะเพิ่งหยุดตอนสักสิบโมงนี่เองก็เลย รีบทำ อี พี ให้นะครับหนึ่งคนชื่นชมยังชื่นใจนะครับคติผมมีคนดูหนึ่งคนผมก็จะทำให้ดูนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเหมือนคนอื่นเขาผู้ติดตามอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ อ่านี่ปลายใบก็ตอกอยู่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ขัดดีมากนะเดี๋ยวจะขัดแล้วจะสวยกว่านี้อีกเพราะเดี๋ยวจะส่งไป ทำเพิ่มทำหลุบเงินเพิ่มนะครับ นี่อันนี้เป็นตาเต่านะครับเนี่ยตอกลาย ลายนี้ตอกตั้งแต่กลางใบเลยนะฮะครับเนี่ยกลางใบยาวไปถึงปลายใบเลยอ่าลายยังชัดสวยนะครับ เป็นปลายตัดที่หายากนะคนทำดาบนี่เก่งมากตั้งดาบไว้สมดุลงามหงายด้วยนะครับ เนี่ยเป็นดาบที่สวยมากเลย สำหรับผมนะถือว่าสวยมากเลยดาบที่เป็นตอกลายขูดร่องเลือดนะครับ อ่าเห็นไหม อ่านี่มาดูอีกจุดหนึ่งนี่หลังฝังตองนะครับ นี่เป็นฝังทองแดงนะเนี่ยเขาจะฝังตองไว้ ทางเหนือเนี่ยเขามีความเชื่อว่าดาบที่ฝังตองเนี่ยจะสามารถฟันคนที่หนังเหนียวคนเล่นของที่คงกระพันชาตรีได้นะครับ ดาบแบบเนี้ยดาบปลายตัดเนี่ยจะพบ พบเจอแล้วก็เป็นที่นิยมมากในกลุ่มของนายฮ้อยนะครับ เพราะมันใช้งานสะดวกนะครับ แล้วก็ ดูน่าเกรงขามนะครับก็ จะมีแพร่หลายไปจนถึง ฝั่งอีกฝั่งของแม่น้ำโขงฝั่งขวาของแม่น้ำโขงคือลาวนะครับก็ ทางอีสานก็พบเยอะนะครับเพราะว่าพวกเนี้ยเขาเอาไปพกติดตัวไปด้วยบางทีไปแล้วไม่กลับไม่ใช่ตายนะครับไปแล้วก็ไปได้ลูกได้เมียอยู่ที่แถวอีสานเลยและส่วนมากจะ เอาใบดาบเนี่ยไปไปขายด้วยนะครับ ก็จะพบแถวอีสานเยอะกับภาคเหนือนะครับเนี่ยคนเขาจะส่วนมากจะเดินไป ถึง พระธาตุพนมนะครับ ถึงพระธาตุพนมเนี่ยก็จะ ไป เดินทางแล้วก็เอาดาบเอาอะไรไปด้วยนะครับว่าไปไหว้พระธาตุพนมก็จะมีตามลายทางไปนะครับ ส่วนภาคเหนือเนี่ยก็พบเยอะอยู่แล้วนะครับ ปลายตัดขูดลายร่องเลือดแบบเนี้ยถือว่าเป็นที่นิยมของนัก เล่นหาสะสมนะครับเพราะว่ามาทีไรก็ผมก็เห็นก็แย่งกันหมดนะครับผมเองก็ชอบนะชอบที่สุดก็ปลายตัดแบบนี้แหละ ดาบตอกลายขูดร่องเลือดมันดูมีความสวยงามนะครับมีศิลปะอยู่ในตัวนะครับ อ่าเล่มนี้ก็ประมาณนี้เนาะให้ดูทรงถือว่าสวยมากนะครับด้ามสิบห้านิ้วกว่าต้องไกลๆนิดนึงเพราะว่ามันยาว ดูแล้วมันไม่เต็มจอนะครับอ่านี่เห็นไหม นี่ อ่า ก็เล่มนี้ก็อ่าเห็นไหม ผมว่าเป็นดาบที่มันสวยมากนะเพราะผมตั้งแต่ผมจับปลายตัดตอกลายมาเนี่ย ยี่สิบสามนิ้วครึ่งเนี่ยถือว่าน่าจะยาวสุดแล้วที่ผมเคยผ่านมานะ เป็นดาบที่สวยมาก แล้วก็เป็นร่องเลือดคู่ด้วยนะครับ อ่าโอเคเล่มนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับ อ่ามีแถมให้เล่มหนึ่งเล่มนี้ก็ กำลังประมูลอยู่นะครับอันนี้เป็นดาบเดิมๆนะครับ ด้ามก็ลงรักอันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นเหล็กนะครับท้ายก็เป็น อย่างนี้เป็นดาบใช้งานนะครับอันนี้ดาบใช้จริง ฝักก็ มาฟันเป็นร้อยแผลเลยครับเนี่ยเขาสะพายแบบนี้แบบสะพายแบบยุโรป ไฟสะพายแบบตะวันตกนะครับสะพายข้างแบบนี้ อ่า เล่มนี้ลงประมูลอยู่นะครับใครอยากเห็นเล่มจริงก็ดูอ่ะราคาเบาๆเลยนะผมเปิดไว้แค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าประมูลอยู่ในกลุ่ม ตลาดศาสตราวุธโบราณนะครับ ใบดาบก็สวยนะทรงสวยยี่สิบสองนิ้วนะครับ อ่า เป็นดาบที่ใช้นะครับหมายถึงว่าใช้จริง สันนี่สิบมิลได้ครับเนี่ยสันแบบนี้จะตีไล่ใบเป็นดาบทำงานนะตีไล่ใบแบบหนาๆมาเลยแล้วค่อยมาลดทีเดียวแบบ แบบดาบพม่าครับ ใบดำๆอ่านะครับ ก็ใครชอบก็ลองไปดูได้เห็นของจริงแล้วไปประมูลได้ไปไว้แบบนี้สวยนะเนี่ยครับ ไว้จ้วยนะครับ อ่าครับ โอเคก็ อี พี นี้ก็น่าจะ จบประมาณนี้สั้นๆนะครับพอดีมันมืดนะครับ แล้วก็อากาศมันก็ ร้อนแสงไม่ค่อยมีนะครับผมก็มีเพจ Facebook อยู่ชื่อ เพื่อนรักดาบนะครับใครจะสอบถามเพิ่มเติมรับซื้อดาบโบราณแล้วก็ รับจัดหารับจัดสร้างนะครับทุกอย่างหรือว่า มาปรึกษาได้พูดคุยกันได้นะครับ ไม่ต้องซื้อไม่ต้อง อะไรก็เอามาถามได้นะครับ ก็วันนี้ก็คงจบ อี พี สั้นๆนะครับพอดี อากาศไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ฝนตกนะครับเดี๋ยวเล่มนี้ ส่งไปหลุบเงินเสร็จก็เดี๋ยวเอามาโชว์อีกรอบนึงจะรีวิวยาวๆเลยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ช่วยติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ